กตากตังนามะชื่ออันว่ากิจอันตนกระทำแล้วและไม่กระทำแล้วปเรสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่นปุคเลนะอันบุคคลณโอโลเกตพังไม่พึงแลดูเอวังอย่างนี้ว่าอุตสาหะมัตตังปีอันว่าเหตุแม้สักว่าความอุตสาหะภาวนารามตายะเพื่อความเป็นแห่งบุคคลผู้มีภาวนาเป็นที่มายินดี อัตถิมีอยู่ตัสสะภิกขุสะแก่ภิกษุนั้นณหามิได้อิติดังนี้อิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าปเรสังกตากตังอิติดังนี้ อยู่ในหน้าที่ผ่านมาแล้วนะครับอัตโถอันว่าอันว่ากุลปุตโตอันว่ากุลบุตรสัทธาปัปปจิโตผู้บวชแล้วด้วยศรัทธาอนุสรันโตตามระลึกถึงอยู่โอวาทางซึ่งโอวาทอิมังนี้ว่าปัปปชิเตนะอันปชิตปัจเจเวกิตาพังพึงพิจารณาอภินหังเนืองเนืองว่ารัตตินทิวาอันว่าคืนและวันทั้งหลายเมของเรากะถำภูตสะผู้เป็นแล้วอย่างไรวีติปตันติย่อมตกล่วงไปวิเศษอิติดังนี้ โอโลไกยะพึงแลดูกตากตานี้ซึ่งกิจทั้งหลายอันตนกระทำแล้วและไม่กระทำแล้ว อัตโนของตนเอวังอย่างนี้ว่าอาหังอันว่าเราหน้าสักขิงไม่ได้อาจแล้วตีลักขณังอาโรเปตวาโยคะเขมังกาตุงรวบนะครับเพื่ออ่านยกขึ้นแล้วสู่ลักษณะสาม อิติคืออนิจจังอันว่าความไม่เที่ยงทุกขังอันว่าความเป็นทุกข์อนัตตาอันว่าความเป็นสภาพไม่ใช่ตน กระทำให้เป็นแดนเกษมจากโยคะ กินนุโขหรือหนอแล อิติดังนี้อิติดังนี้คาถาปาทัสสะบาทแห่งพระคาถาว่าอัตโนวะอเวกไขยะอิติดังนี้เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาอุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาปฏิปฏิติตาตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสตาปฏิผลเทศนาว่าเทศนาสาติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนอิติดังนี้แล ปาติกาชีวกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งอาชีวกชื่อว่าปาติกะนิธิตังจบแล้วฉัตตปานิอุปาสกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งอุบาสกชื่อว่าฉัตตปานิมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสัทฐานว่าพระศาสดาวิหรันโต เมื่อประทับอยู่สาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอารัพะทรงปารภชตะปานิอุปาสกังซึ่งอุบาสกชื่อว่าชตะปานิกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ายะถาปิรุจิรังปุผังอิติดังนี้เป็นต้นบาลีที่หายไปตรงธรรมเทศนังคือบาลีว่า สาวัตถียัง สัทธาสาวัตถียังวิหรันโตนะครับหิดังจะกล่าวโดยพิสดารอุปาสโกนว่าอุบาสกชัตตะปานินามะชื่อว่าชัตตะปานิติปิตกะทโรเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปิฎกสามอนาคามีเป็นพระอนาคามีอโหสิได้เป็นแล้วสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีขึ้นอโหสิเข้ามานะครับโสอุปาสโกนว่าอุบาสกนั้นอุโปสติโกเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถอุตวาเป็นอาคามาสิได้ไปแล้วอุปฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงสัตถุซึ่งพระศาสดาปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวหิจริงอยู่อุโปสถกรรมังนามะชื่ออันว่าอุโบสถกรรม สมาทานวเสนะด้วยอำนาจแห่งการสมาทานนัตถิย่อมไม่มีอนาคามิอริยสาวกานังแก่พระอริยสาวกผู้อนาคามีทั้งหลายพรหมจริยังจะอันว่าพรหมจรรย์ด้วยเอกภัตติกังจะอันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีภัตหนเดียวด้วยอาคตังมาแล้วเตสังอนาคามิอริยสาวกานังแก่พระอริยสาวกผู้อนาคามีทั้งหลายเหล่านั้นมัคเคนะเอวะโดยมรรคนั่นเทียวเตนะเอวะเพราะเหตุนั้นนั่นเทียวภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะตรัสแล้วว่าขึ้นภควาเข้ามานะครับมหาราชาดูก่อนมหาบพิตร กุมภกาโรอันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อคติการะโข ชื่อว่าคติกาแล เอกภัตติโกเป็นผู้ มีภัตหนเดียวธรรมจารีเป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรมอันประเสริฐโดยปกติศีลวาเป็นผู้มีศีลกัลยาณธรรมโมเป็นผู้มีธรรมงามโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เป็นต้นอนาคามิโนอันว่าพระอนาคามีทั้งหลายเอกภัตติกาจะเป็นผู้มีภัตหนเดียวด้วยพรหมจาริโนจะเป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรมอันประเสริฐโดยปกติด้วยโหนติย่อมเป็นปกติยาวะโดยปกติเทียวเอวังอย่างนี้โสปีอุปาสโกว่าบาสกเบนั้นอุโปสติโกเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวหุตวาเป็นอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วสุนันโตนิสีธินั่งฟังอยู่แล้วธรรมกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรมตัสมิงสมเยในสมัยนั้นราชาว่าพระราชาปเสธิโกสโล พระนามว่าปเสนทิโกศล อาคามาสิได้เสด็จไปแล้วอุปฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงสัตถุซึ่งพระศาสดาปาสกรว่าอุบาสกทิตวาเห็นแล้ว ตังราชานังซึ่งพระราชานั้นอาคัจฉันตังผู้เสด็จมาอยู่จินเตตวาคิดแล้วว่ามยานเราอุทธาตัพพังนุโขพึงลุกขึ้นหรือหนอแลอุทาหุหรือว่าโนอุทธาตัพพังไม่พึงลุกขึ้นอิติดังนี้นะอุตหิไม่ลุกขึ้นแล้วมนสิกาเรนะขึ้นมานะครับด้วยการกระทำไว้ในใจว่าอาหารกันว่าเรานิสินโนเป็นผู้นั่งแล้วสันติเกในสำนักอัคคราชสะของพระราชาผู้เลิศอัมหิย่อมเป็นตัสเมปเทสราชานังทิสวาอุทาตุงอันว่าอันอันเรา นั้นเห็นแล้วซึ่งพระราชาในประเทศลุกขึ้นนายุตังไม่สมควรแล้วปณะก็เมเมื่อเราอนุตหันตสะไม่ลุกขึ้นอยู่ราชาโขอันว่าพระราชาแลกุจิตติจักกริ้วเอตัสมิงรันเยครั้นเมื่อพระราชานั่นกุชันเตปิเมกริ้วอยู่ อาหารอันว่าเรานะอุตหิตสามิเอวะจักไม่ลุกขึ้นนั่นเทียวหิด้วยว่า ราชาอันว่าพระราชาราชานางทิสวาอุทหันเตนะคารุกโตเป็นผู้อันเราผู้เห็นแล้วซึ่งพระราชาลุกขึ้นอยู่กระทำให้หนักแล้วโหติย่อมเป็นสัทธาอันว่าพระศาสดาคารุกโตเป็นผู้อันเรากระทำให้หนักแล้ว โหติย่อมเป็นโนหามิได้อาหารอันว่าเรานะอุตหิตสามิเอวะจักไม่ลุกขึ้นนั่นเทียวอิติดังนี้ ก็คือการที่เห็นพระราชาแล้วลุกขึ้น ก็จะแสดงก็จะแสดงถึงว่าเป็นการทำความเคารพ พระราชาไม่เป็นการแสดงทำความเคารพพระศาสดานะครับจะก็บัณฑิตะปุริสานามะชื่ออันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย ทิสวาเห็นแล้วปุกลังซึ่งบุคคลครุตรานังสันติเกนิสีทิตวาอนุตหันตังซึ่งบุคคลผู้นั่งแล้วในสำนักของชนทั้งหลายผู้เป็นที่เคารพกว่าไม่ลุกขึ้นอยู่นากุชันติย่อมไม่โกรธปณะแต่ว่าราชาว่าพระราชาทิสวาเห็นแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นอนุตหันตังผู้ไม่ลุกขึ้นอยู่กุปิตะมานโส ผู้มีพระทัยอันกำเริบแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีธิประทับนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งสัทธานว่าพระศาสดายตวาทรงทราบแล้วตัสสะรัญโยกุปิตะภาวังซึ่งความที่แห่งพระราชานั้นเป็นผู้กลิ้วแล้วกเถสิตรัสแล้วคุณกถังซึ่งกถาอันแสดงซึ่งคุณอุปาสกัสสะของอุบาสกว่ามหาราชาดูก่อนมหาบพิตรอุปาสกรว่าอุบาสกฉัตตปานิชื่อว่าฉัตตปานิอยังนี้บัณฑิโต เป็นบัณฑิตทิฏฐธรรมโมเป็นผู้มีธรรมบันเห็นแล้วติปิติปิตกะทโรเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปิฎกสามอัฏฐานาถกุสโลเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์และสภาพไม่ใช่ประโยชน์โหติย่อมเป็นอิติดังนี้รัญโย เมื่อพระราชาสุนันตสะทรงสดับอยู่คุณกถังซึ่งคาถาอันแสดงซึ่งคุณ ตัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นเอวะนั่นเทียวจิตตังอันว่าพระทัยมุทุกังเป็นธรรมชาติอ่อนชาตังเกิดแล้วอถะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งราชาว่าพระราชา ทิโตประทับยืนแล้วอุปริปาสาเท ในเบื้องบนแห่งปราสาททิสวาทรงเห็นแล้วฉัตตปานิอุปาสกังซึ่งอุบาสกชื่อว่าฉัตตปานิกตะภัตตกิจจังผู้มีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้วผู้ ออกมาจากคัดฉันตังตัวนี้นะครับฉัตตังอาทายะอุปาหนังอารุหะราชังคเนนะผู้ถือเอาแล้วซึ่งร่มขึ้นแล้วสู่รองเท้าไปอยู่โดยเนินแห่งพระราชาบุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปสิให้ร้องเรียกแล้วอุปาหนังเนี่ยแปลว่ารองเท้านะครับโสอุปาสโกนว่าอุบาสกนั้นอปาเนตวานำไปปราดแล้วฉัตุปาหนาซึ่งร่มด้วยรองเท้าทั้งหลายอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชาวันทิตวาถวายบังคมแล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วเอกมันตังหน้าที่สุดส่วนข้างหนึ่งอัฏฐะครั้งนั้นราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วนางอุปาสกังกับอุบาสกนั้นว่าโพอุปาสกะดูก่อนอุบาสกผู้เจริญชตุปาหนังอ่านว่าร่มและรองเท้า เตอันท่านอปะนีตังนำไปปราดแล้วกิงหรืออิติดังนี้ตรงนี้ก็ ตัดทิ้งไปนะครับอิโต ปรังตัดสาติปเทนะภวิตพัง ไม่มีนะครับ อุปาสโกอันว่าอุบาสก อาหะกราบทูลว่าอาหังอันว่าข้าพระองค์สุตวาฟังแล้วว่าราชาว่าพระราชาปโกสติย่อมเรียกหาอิติดังนี้ อาคโตเป็นผู้มาแล้วอามิย่อมเป็นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าอามหากังราชภาโวอันว่าความที่แห่งเราทั้งหลายเป็นพระราชา ตุมเหหิยาโตเป็นสภาพอันท่านทั้งหลายรู้แล้วอัจฉะในวันนี้พระวิสติจักเป็นหรืออิติดังนี้อุปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกราบทูลว่าไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายชานามะย่อมรู้ตุมหากังราชภาวังซึ่งความที่แห่งพระองค์เป็นพระราชาสทาปิแม้ในการทุกเมื่ออิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าเอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตปิอยู่ ตะวังอันว่าท่านนิสินโนนั่งแล้วสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาปุริมะทิวเสในวันนั้นมีในก่อนที่สวาเห็นแล้วมังซึ่งเราณอุตหิไม่ลุกขึ้นแล้วกัสสปาเพราะเหตุไรอิติดังนี้อุปาสโกอันว่าอุบาสกอาหะกราบทูลว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าอาหังอันว่าข้าพระองค์นิสินโนนั่งแล้วสันติเกในสำนักอัครราชตะแห่งพระราชาผู้เลิศทิสวาเห็นแล้วประเทศราชานังซึ่งพระราชาในประเทศอุทหันโตลุกขึ้นอยู่อาคารโว เป็นผู้ไม่มีความเคารพ สัทธริในพระศาสดาพระวัยยังพึงเป็นตัสมาเพราะเหตุนั้นอาหังนั้นว่าข้าพระองค์ณอุตหิงไม่ลุกขึ้นแล้วอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าโพดูก่อนท่านผู้เจริญเอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั้นโหตุจงมีเถิดติทเตตังตัดเป็นติทตุบวกกับเอตัง นะครับรบสระหน้าคือสระอุนะครับเอตัง วัตถุอันว่าเรื่องนั้นติทตุจงยกไว้เถิดกีระได้ยินว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกุศลาเป็นผู้ฉลาดอัฏฐานัฏฐานังในประโยชน์และสภาพไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหลายทิฏฐธรรมิกะสัมปรายิกานังอันเป็นไปในทิฏฐธรรมและเป็นไปในสัมปรายภพติปิฎกะธราเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปิฎกสามหุตวาเป็นวาเจทะจงบอกธรรมังซึ่งธรรมอันเตปุเรในภายในแห่งวังอัมหากังแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้อุปาสกรว่าอุบาสกอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ มยานข้าพระองค์ณสักกาไม่อาจอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาผุจิตรัสถามนะว่าตยานท่านณสักกาไม่อาจกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ปาสโกอันว่าอุบาสกอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพราชเคหังนามะชื่ออันว่าพระราชวังมหาสาวัตชังเป็นสถานที่เป็นไปกับด้วยโทษอันใหญ่โหติย่อมเป็นทุยุตตะสุยุตตะกานิ อันว่ากรรมทั้งหลายอันบุคคลประกอบชั่วแล้วและประกอบดีแล้วเอถราชเคเหในพระราชวังนี้ครุกานี้เป็นกรรมหนักโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมาวเทถะจงอย่ากล่าวเอวังอย่างนี้ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมากโรธะจงอย่ากระทำกุกุจจังซึ่งความรังเกียจว่าอาหารนั้นว่าเราที่สวาเห็นแล้วมังซึ่งเราปุริมะทิวเสในวันในมีในก่อนณอุทิโตเป็นผู้ไม่ลุกขึ้นแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้อิติดังนี้อุปาสกรว่าอุบาสกอาหะกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพวิจารณัฏฐานังนามะชื่ออันว่าที่เป็นที่เที่ยวไป ขิหีนางแห่งคฤหัสถ์ทั้งหลายสาวัชชังเป็นที่เป็นไปกับด้วยโทษโหติย่อมเป็นตุมเหอันว่าพระองค์ปุคลังทรงยังบุคคลปักโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วปัปปชิตังซึ่งบรรพชิตเอกังรูปหนึ่งปัปปชิตังทรงยังบรรพชิตวาเจถะจงให้บอกธรรมังซึ่งธรรมอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอุยโยจตวาทรงส่งไปแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นวัจเนนะด้วยพระดำรัสว่าโพ ดูก่อนท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉถะจงไปเถิดอิติดังนี้กันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตตุของพระศาสดายาจิทูลขอแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมัลลิกาเทวีจะอันว่าพระเทวีพระนามว่ามัลลิกาด้วยวาสภคติยาจะอันว่าพระนางวาสภคติยาด้วยวะทันติย่อมกล่าวว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายปริยาปุนิสสามะจากเล่าเรียน ธรรมังซึ่งธรรมอิติดังนี้ตุมเหอันว่าพระองค์คันตวาเสด็จไปแล้วเคหังสู่ตำหนักมะมะของบ่อมฉันนิพัททางหนึ่งนิดสัตทิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจหิห้าอุทิสถะขอจงแสดงขึ้นธรรมังซึ่งธรรมตาสังเทวีนางแก่พระเทวีทั้งหลายเหล่านั้นเถิดอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรเอกัฏฐานคมนังนามะชื่ออันว่าการไปสู่ที่แห่งเดียวกันนิพัทธังเนืองนิดพุทธานางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ราชาว่าพระราชา อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าพระองค์เทถะขอจงให้ ภิกขุงซึ่งภิกษุอันยังรูปอื่นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดากาสิได้ทรงกระทำแล้วภารังให้เป็นภาระอานันทเถระสะของพระเถระชื่อว่าอานนท์เถโรอันว่าพระเถระคันตวาไปแล้วอุทิสติย่อมแสดงขึ้นอุเทสังซึ่งอุเทตาสังเทวีนางแก่พระเทวีทั้งหลายเหล่านั้นนิพพัทธังหนึ่งนิดตาสุเทวีสุในพระเทวีทั้งหลายเหล่านั้นหนามัลลิกาอันว่าพระนางมัลลิกาขเหตวาทรงเรียนแล้วสัจชายตวาทรงสาธยายแล้วเถรังทรงยังพระเถระปฏิจฉาเปสีให้รับรองแล้วอุเทสังซึ่งอุเทศสกจังโดยเคารพปณะส่วนว่าวาสภคติยานว่าพระนางวาสภคติยาณเอวะคันหาติย่อมไม่ทรงเล่าเรียนโดยเคารพนั่นเทียวณสัจชายติย่อมไม่ทรงสาธยายสักกจังโดยเคารพณสโกติย่อมไม่อาจอุเทสังปฏิฉาเปตุงเพื่ออันทรงยังพระเถระให้รับรองซึ่งอุเทศโดยเคารพขึ้นสักกจังเข้ามาอีกสองครั้งนะครับ